สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้หนิงที่ดินร้อยแปดนะหรือที่ดินสวยสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวที่ดินนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะอยู่เมืองกาญนะคะ เป็นที่ดินเจ้าของขายเองนะคะ ก็คือของหนิงนั่นเองนะคะ ที่ดินตรงนี้หนึ่งไร่นะคะ ขายไร่ละสามแสนนะสามแสนพร้อมโอนนะคะ เราไปดูเขตกันเลยนะคะ ว่าที่ดินของเราอยู่ตรงไหนนะคะนี่เริ่มจากตรงนี้นะคะ ที่ดินจะเริ่มตรงนี้นะคะ เริ่มตรงคันนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ติดกระดงมันนะคะ ตรงนี้นะคะ ติด จริงๆแล้วตามโฉนดนะคะ ติดด้านหนึ่งนะคะ ด้านด้านหน้าตรงนี้นะคะ แต่ฝั่งโน้นเขาจะเปิด แต่ไม่ใช่ทางสาธารณะนะคะติดด้านเดียวนะ แต่ตามสภาพที่คือติดสองด้านนั่นเองนะคะเริ่มแต่ตรงนี้นะคะ แล้วไปสุดตรงนู้นตรงทางตรงนั้นนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือที่ตรงนี้จะติดกับวัดพรหมนิมิตรนะคะ อำเภอ อำเภอ ห้วยกระเจ้านะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะตำบลนะคะอยู่ตำบล ตำบลตำบล อยู่ตำบลสระลงเรือนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ด้านข้างคือตรงนี้นะเห็นไหมคะมีเสาไฟมีไฟนะคะ แล้วก็ประปา ประปาก็มีนะคะ บ้านคนก็อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมคะตรงนี้ แล้วก็ใกล้เขานะคะนี่เป็นเขา ตรงวัดพรหมนิมิตรนะเห็นไหมคะตรงนี้ เขาเห็นไหมคะตรงนี้ก็เวลาประมาณจะหกโมงแล้วนะคะพระอาทิตย์ตกสวยมากนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะ สวยมากนะคะ ใครที่ชอบ อ่าแถวทางเขาใหญ่อะไรเงี้ยไม่ต้องไปถึงไกลขนาดนั้นนะคะ มาแถวนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมคะ อยู่ธรรมชาติมากๆนะคะ อันนี้อันนี้มาดูข้างๆตรงนี้นะคะ ทางเขาออกได้หลายทางนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางเขาออกได้หลายทาง มาทางนี้ก็ได้นะคะ หรือมาจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ทางเข้าจากถนนหลักนะคะ ก็คือมาตรงเส้นสามสองหนึ่งมาแลแมนนะคะ แล้วก็แยกเข้ามาตรงหน้าวัดห้วยยาง แล้วก็เข้ามาข้างในตรงนี้นะคะ แล้วก็ทางเข้าวัดพรหมนิมิตรแล้วก็เข้ามาเลยนะคะห่างจากกทมประมาณร้อยกว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ซึ่งไม่ไกลนะคะ ที่ถ้าเอาจากตรงนี้ได้นะรู้หน้าวัดนะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็ออกไปถนนใหญ่นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะอยู่ตำบลสระลงเรือนะคะอำเภอกระเจ้า จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นอสสีจอคุณแดงนะคะและละสามแสนนะใครสนใจก็ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด สี่ ห้า หรือว่า ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า สาม สอง เก้า สอง หก นะคะ ที่ดินตรงนี้ ปลูกบ้านได้นะ พื้นที่เสมอเห็นไหมคะ แทบจะไม่ต้องถมเลยนะคะ ไม่เตี้ยด้วยนะ เสมอถนนนะคะ เดี๋ยวอนาคตก็จะเป็นลาดยางนะคะตรงนี้นะคะ ใครสนใจก็ทักมากันเลยนะจ๊ะ